สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนของเพจเงินเทวดาพารวย ช่อง YouTube ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินเงินเทวดาพารวยเป็นช่อง YouTube สิได้มาสรุปโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เอาไปเบิ่งครับก่อนการตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งครับ บามี่คณาจารย์ ทุกคณาจารย์ มองใดแน่อยู่ไสแน่แอดมินได้รวบรวม ทั้งเบิดมาสรุปให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ได้เบิ่งได้พิจารณาครับ กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ที่เขามารับชม ที่เขามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อย กับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้เพจเงินเทวดาพารวยครับ สิได้มาสรุปให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ได้เอาไปเบิ่งได้เอาไปพิจารณาครับ สิมีตัวใดแน่ มีคณาจารย์ใดตรงกันแน่ สรุปโค้งสุดท้ายแอดมินลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมื้อนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นแล้วให้เอาไปพิจารณา แอดมินสิบอก เอฟ ซี ทั้งช่องเสมอเสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเข้ามีหลุด และทุกช่อง มีถูกมั่งผิดมั่งคณาจารย์ทุกคณาจารย์มีดีกันทุกคนครับ สิมีตัวใดแน่เอาไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องครับเรามาเริ่มต้นกันเลยครับด้วยหวยแอดมินเองครับ แอดมิน บอกกล่าวเราซิปให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อหวยแอดมินเองครับงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเด่นหนึ่งและสอง มาได้บนและล่างด้วยครับเด้อ เลขตัวเน้นๆของแอดมินเองครับแปดหนึ่งเก้าหนึ่งตัวรองครับเจ็ดหนึ่ง และห้าสองเจ็ดสองแปดสอง ตัวเน้นๆคือแปดสองกับห้าสองตัวรองเจ็ดสองนะครับเด้อ เอาไปพิจารณาครับนี่คือหวยแอดมินเองแอดมินมั่นใจมากๆครับ แอดมินใส่มาหลายปีดีดับแต่เลขเด่นของแอดมินบอกเขามาสองงวดละครับงวดนี้ แอดมินมั่นใจมากๆว่า หนึ่งและสองมาได้บนและล่าง แน่นอนครับ ตัวให้ไล่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับดับสามล่างเม็ดเดียวไม่มีหลักสิบและหลักหน่วยไม่มีครับ นี่คือหวยแอดมินครับดับสามล่าง สีดับอยู่ต่องวดบอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อแคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ แคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ เปิดตัวงวดแรกครับ อไม่เชื่อไม่เป็นไร อไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ หวยห้ามลงทุนเป็นเด็ดขาดครับหวยห้ามลงทุนนะครับเด้อ นี่คือ อไม่เชื่อไม่เป็นไร หวยห้ามลงทุนเด็ดขาดครับ ลดต้นทุนนะครับเด้อเจ็ดหกหกเจ็ด แปดเก้าเก้าแปด ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสามสามสอง สี่สามสามสี่ สี่ห้าห้าสี่และหกห้าห้าหกล่างอย่างเดียว บนไม่เกี่ยว ล่างเฉพาะล่างอย่างเดียวครับนี่คือเปิดตัวงวดแรก อไม่เชื่อไม่เป็นไร นี่คือเลขห้ามลงทุนนะครับเด้อถ้าพี่น้องว่าโอ้ยตรงกับเลขข่อยเทเด้ เฮ็ดจังไดเนาะบาทนี้ซื้อติดไว้ตัวละห้าบาทสิบบาทครับนี่คือเลขดับล่าง ห้ามลงทุนเป็นเด็ดขาดครับ แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับต่อกันไปเลยครับ หวยพระอาจารย์วัดป่าครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับหวยพระอาจารย์วัดป่า งวดนี้แอดมินได้ไปสนทนาธรรมกับ พระอาจารย์วัดป่าพระอาจารย์วัดป่าก็ให้ความเมตตาแอดมินมากคือเก่าครับเด่นหนึ่งบนและล่างสามตัวเม็ดเดียวครับ ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า ตัวเน้นๆครับหนึ่งเก้าและเก้าห้าด้วยครับเด้อหนึ่งเก้าและเก้าห้า ให้ระวังไว้ครับให้ระวัง เอฟ ซี ทั้งช่องให้ระวังไว้ด้วยครับเด้อเก้าคือหก หกคือเก้า หนึ่งหกหกหนึ่งให้ระวังให้มากๆครับ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเด้อครับเด้อ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้าและตัวกันหนึ่งหกหกหนึ่งถ้าคิดว่าไม่ชอบห้าหนึ่งที่มันออกไปแล้วให้ตัดออกเด้อครับเด้อให้ตัดออกแต่หนึ่งห้าอย่าตัดออกเป็นเด็ดขาดครับนี่คือหวยพระอาจารย์วัดป่า แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ หวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีครับห้ามซื้อเป็นเด็ดขาดครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้า งวดที่สี่ที่ผ่านมาล่างเอาไม่อยู่ ดับยูหลายต่อหลายงวดครับพี่น้องครับแต่งวดที่ผ่านมางวดที่สี่เอาไม่อยู่แต่บนยังเอาอยู่เหมือนเดิมครับ งวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีก็ให้ความเมตตาแอดมินมากคือเก่าครับบนห้ามซื้อเป็นเด็ดขาดครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง สามศูนย์ศูนย์สาม สี่เก้าเก้าสี่ แปดห้าห้าแปด และ หกเจ็ดเจ็ดหก นี่คือบน งวดที่ห้าของผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีครับ ห้ามซื้อล่างเป็นเด็ดขาดครับ สี่สามสามสี่ ห้าสองสองห้า หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด และ แปดเก้าเก้าแปด นี่คือล่างงวดที่ห้าห้ามซื้อเป็นเด็ดขาดครับ นี่คือหวยดับจากผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีบนจะลงล่างไม่ผิดล่างจะขึ้นมาบนไม่ผิดแต่บน ไม่มี เลขห้าคู่สิบชุด ทั้งตัวกลับไม่มี ล่างห้าคู่สิบชุดทั้งตัวไปตัวกลับไม่มีห้ามลงทุนเลยครับเด้อห้ามซื้อเป็นเด็ดขาดครับถ้าคิดว่าโอ้ยคือตรงกับเลขข่อยแท้ กระติดไว้ในห้าบาทสิบบาทเชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นแล้วให้เอาไปพิจารณาครับแคปหน้าจอครับเอซี่ทั้งช่องครับ ต่อกันไปเลยครับ หวยพ่อช้าง สโลแกนครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับแอดมินสีตั้งสโลแกนให้เลยถูกมากกว่าผิดงวดนี้พ่อช้าง เป็นเลขนำพ่อช้าง ไม่น่าพลาดแอดมินมั่นใจมากๆครับ พ่อช้างให้มากเก้าและห้ามาได้บนและล่างเด้อครับเด้อมาได้บนและล่าง พ่อช้างให้มาแปดคู่คือเก่าครับแปดคู่เหมือนเดิม ห้า สองห้า หกห้า เจ็ดห้าและแปดห้ากันห้าห้าเด้อครับเด้อ กันห้าห้าครับ พ่อช้างบอกว่ากันไว้ในเด้อเพิ่นบอก สองเก้า สี่เก้า หกเก้าและหนึ่งเก้า โตเน้นๆที่พอที่พ่อช้าง ให้ความเมตตามากครับคนทุนน้อยสำหรับคนทุนน้อยด้วยครับเด้อหกห้า ห้าหก เจ็ดห้า ห้าเจ็ด สองเก้าเก้าสอง สี่เก้าเก้าสี่ แปดคู่เหมือนเดิม แต่พอสร้างเน้นให้แค่สี่คู่สี่หางเท่านั้น หก ห้า เจ็ด ห้า สอง เก้า และ สี่ เก้า แต่อย่าทิมอย่าป่าเด้อครับเด้อ เลขจำนวนแปดคู่ของพอสร้างนี่ งวดนี้ไม่น่าพลาดครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ แต่ถ้าบ่มักที่พอพอสร้างเพิ่นจับคู่ให้ก็ให้ยืนเก้าและห้าไว้ครับให้ยืนเก้าและห้าไว้เด้อครับเด้อ มาแน่นอนแอดมินมั่นใจมากๆ ตามสโลแกนครับถูกมากกว่าผิด แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ หวยองค์ปู่ ท้าวเทพสุวรรณ วันนี้เป็นวันแรกครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับแอดมินกับแอดมินน้อยเดินทาง ไปขอ โชคขอพรจากองค์ปู่เวสสุวรรณ ปางประท่านพรประท่านทรัพย์ประท่านโศกครับ เปิดตัวเป็นงวดแรกครับแอดมินไปขอก่อนหมู่เลย ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณานะครับเด้อ เลขธูปออกมาครับแปด สอง เจ็ด แต่ ในความรู้สึกของแอดมินครับ ในความรู้สึกของแอดมินแอดมินชอบมากๆคือแปดสองครับ แปดสองกับเจ็ดแปด กับหนึ่งแปดด้วยครับเด้อ นี่คือแอดมินมาขยายให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับสามตัวเด่นครับแปด สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด ให้ระวังดีๆด้วยครับเด้อเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นเจ็ดครับให้ระวังให้มากๆงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับ สองตัวเด่นครับแปด สอง สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สองและหนึ่ง แปด มาได้บนและล่าง นี่คือองค์พ่อท้าวเทพสุวรรณ ปาง ประธานโชคประธานทรัพย์ หน้าเทวดา งวดแรกครับ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ แอดมินกับแอดมินน้อย ไปขอโชคเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับแคปหน้าจอ ต่อกันไปเลยครับ นี่แหละครับมาแล้วไฮไลท์องค์ปู่นิลการหลังจากเขาหน้าปลาแล้วออกพรรษาลาพระเจ้าครับแอดมินเดินทางไป จุดธูปจุดเทียนบอกเลขธูปองค์ปู่นิลการครับประท่านโชคประท่านทรัพย์ให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เด่นสามตัวครับ สามศูนย์เจ็ด และ สามศูนย์หนึ่ง นี่คือเลขธูปองค์ปู่นิลการ หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วแอดมินเดินทางไปจุดธูปจุดเทียน ขอโชค บอกกล่าวเราซิบองค์ปู่ องค์ปู่ลงมาแล้วเรียบร้อย หลังจากออกพรรษาแล้ว แอดมินขยายให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งนะครับเด้อสามศูนย์ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์หนึ่ง ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาได้ครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี เก่า ฝาก เอฟ ซี ใหม่ที่เขามารับชมว่าปู่นิลการตั้งอยู่หม่องใด องค์ปู่นิลการตั้งอยู่ณ บ้านหนองแสงวัดป่าไตรศิลานาที ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีสวยงามมากๆตอนนี้สร้างเพิ่นกำลัง ปั้นองค์จริงขององค์ปู่นิลการครับ ตอนนี้สร้างมาจาก นครราชสีมากำลังเฮ็ด ฝีมือและสวยงามมากๆถ้าพี่น้องเฮาอยากมาสัมผัสอากาศหนาวๆบอกกล่าวเล่าซิไปยังสาธุชน ผู้ที่มีใจบุญใสศรัทธา ผู้ที่ ชอบปฏิบัติธรรม พระอาจารย์บอกเก้าเล่าซิบบอกบุญมาญาติมหาญาติโยม สาธุชนทุกท่านครับพระอาจารย์เพิ่นสีสมโพธิ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พระอาจารย์สิสมโพธิเบิกเนตร องค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณปางประธานโชคประทานทรัพย์ บอกกล่าวเล่าซิไปหาสาธุชน ผู้ที่มีใจใส่ศรัทธาผู้ที่มักปฏิบัติธรรม เดินทางมาได้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับณวัดป่าไตรศิลานาที บ้านหนองแสงตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศสุดๆครับ สายมูห้ามพลาด ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลง กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อแอดมินกับแอดมินน้อยสิได้ไปเจาะแสวงหา คณาจารย์ทุกคณาจารย์ และสายมูต่างๆ ตามภูเขาตามทุกหม่องทุกบอนที่แอดมินไปได้กับแอดมินน้อย สิไปเจาะแสวงหามาฝากพี่ตอนน้อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึก ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนา ปังๆรวยๆในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอให้พี่น้องเฮาปังๆยกช่องครับ ลำลำรวยๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ